โอเคถึงไฟห้าแยกแล้ว โอเคเราเดินมาถึงได้ครึ่งทางแล้ว โอ้โห มีพระจันทร์เต็มดวงเลย นี่ ปีสองพันยี่สิบหก อ๋อ เออ พระจันทร์เต็มดวง แล้วพระจันทร์ยังไม่ได้เต็มดวงเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง
ถ่ายรูปแล้ว มาบ้าน ถ่ายรูปแล้ว
บรรยากาศ หนาวโคตรๆอุ้ยมีซานต้าด้วยมีซานต้าด้วยอ่ะ อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ย ถ่ายวิดีโอครับ หืมผงหิมะเต็มเลย โอ้โห นึกว่าซานต้าตัวจริงซะด้วย เป็นหุ่นเฉย โอ้โหอันนี้ก็มีด้วย <laughs> อืม ดูไฟเอ็นซึกสวยงาม มีซานต้าที่ทำบ้านอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห อ่า ตรงนั้นเลยอ่ะ มาดูสิ ชิวอ๋อ คน มันตายเดือนเดือนแต่เดือนนี้แล้วมั้ง เนี่ยซานต้าคลอสเต้นอะไรไม่รู้เนี่ย นอนผงหิมะอะไรไม่รู้เหมือนกัน แม่ มันคือเกลือเหรอ แม่มันคือเกลือเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นทราย
ทรายเหรอ ทรายอะไรมันขาวขนาดเนี้ย
ไอ้พี่พี่บอส
โอ้โหทุกคนนะครับ มีแบบต้นคริสต์มาสแล้วก็ต้น ต้นแบบเป็นสังกะสีไงไม่ใช่สังกะสีแสงไฟอ่ะ ตรงนั้นเป็นบ้านเมือง เออเฮ้ย เออฮะแล้วก็ตรงนั้นพระจันทร์เต็มดวงที่ยังที่ยังออกไม่สว่างอยู่ ซูมได้แค่นี้แหละ อืม มันซูมได้แค่สี่เท่า แล้วก็อ่า แถวเนี้ย เห็นไหม มาเที่ยวประมาณสี่ทุ่มหรือถึงห้าทุ่มแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เอ้ยของเล่น โห โห โอ้ยต้นคริสต์มาสที่สูงสายหลายหลายพันเมตรแล้วก็ดวงดาวที่ไม่ออกเลย มีช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าด้วยแล้วก็กวางเรนเดียร์ว้าว แล้วก็เออ เออเออเออเป็นยังก็เนี่ย แล้วก็ ก็อะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อุ้ยตรงนั้นมีของเล่น แม่ตรงนั้นมีของเล่นครับ
พี่จะหายไปไหนก็ไปด้วยนะ อยากได้อะ แล้วจะเอาข้างหน้าใช่ไหม
โอ้ยมาดูกัน นี่ นะ เออ เออแล้วก็สนามเด็กเล่นแถวแถวนี้ชิงช้าสวรรค์ อ่ะฮะแล้วก็ลานมรกตประเทศไทย ปอแบ๊ก ปอ ฮะมีต้นคริสต์มาสหลายตัวเลยแล้วมีช้างด้วย เนี่ยช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างเปล่า แล้วก็ไฟวงแหวน แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เอออะไรอีกรู้ไหมรู้ อุ๊ย นั่นสวยแล้วนั่นไฟกระพริบ ทุกคนมาดูกัน อ่า อ่าอันนี้อะไรนะ ลำปาง ลำตางอะไรก็ไม่รู้วอกเด้งอะไรไม่รู้กัน ฮะ เออ เออ ลำปางเหรอ นี่แสง ฮะ นี่สองเท่าไม่เห็นนี่สี่เท่า เห็นไหม ชื่อดาวอะไรวะ โอ้โห ฮะ โอเค
พี่เปาถ่ายนะอีฟหน่อย
ฮะเออ นี่ โอ้
นี่พี่เปา
แถวนี้ ฮะ
ถ่ายนะอีฟกลับ
โอเคโอเค
กลับมานี่นะ
ครับ เออ
เห็นไหมมันไปตามนะอีฟไหม
<laughs> อะไรไม่รู้
ไปอ่ะพี่เปาลองทำดิ
อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่เปาสองทำโอเค
โอเค
อ่ะพี่เปาเดินเดินดิขึ้นสีเขียวยัง
เฮ้ย เฮ้ย มันมาหันตามอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีจะลองถ่าย
โอ้
พี่พี่เปาทำทำชูอย่างนี้ สองนิ้ว
โอ้
หิวมาสองคนที่
โอ้โหว้า เหรอโอ้โหอะไรโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรไม่รู้เนี่ยกล้องกล้องขยับได้ เอ้า
ไปไปตัวพี่เบา
เอ้า โอเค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  อือหือ
ไปบ้านบอยไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออโอเคโอเค
หมดโอเคไหมครับโอเคไหม
โอเค
อ่าหมดแล้ว
โอเค
โอเคไหมดิครับโอเคไหมให้สีเขียวมันหาย
เอ้า นั่นเลย เร็ว เร็ว
อ่า
โอเคโอเค
โอเคไหม
โอเคโอเคเออเออโอเคโอเคโอเค ได้ยัง
เฮ้ยบอบอเต้น
เออ มีไก่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแล้วก็ ม้าเรนเดียร์ด้วย ดาดาดาเรียเรียเรีย ปะ มาเที่ยวงานอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ถ่ายวิดีโออย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่แม่
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ ถ่ายวิดีโอเฉยๆแม่
เอาบอลมาอะไร เออ พี่วัดระวังตก พี่บาวดู
อะไร ไป มันมาตามด้วยอ่ะ
เดินดีๆเดี๋ยวหัวจะตุกนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หวีอ่ะ อืมชิงช้าสวัสดีเนาะที่ไม่โดนหัว โอเคเรามาถึงสนามเด็กเล่นแล้ว มีบ้านบอลบ้านลมอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันเนาะ อืม โอเคโอ้โหบ้านลม เปิดยากาศดึกอะ อืมประมาณสี่ทุ่มแล้วมั้งหรือห้าทุ่มแล้วมั้งอะตอนเนี้ย ดูก่อนเวลากี่โมงแล้ววะ อืมฮึฮึ ดู อ่าขอสำหรับวันนี้ไปแล้ว มาดูบาร์มาดู มารีว
พี่บาไม่เล่นใช่ไหม
เล่นดีเดี๋ยวมารีวิวมารีวิวอะไรนะแม่ แม่พี่ พ่อพี่มารีวิว
พี่เบา
มา
เอาฟ้าสาวบ้านเขาให้พี่เบาเล่น มีใครเล่นบ้าง
โอเคขอสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนฟิว